เรามาถึงเรื่องที่สามนะครับเรื่องที่สามคืนนี้ เป็น เรื่องของคุณโออยู่ในสายเรียบร้อยนะครับคุณโอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมคุณโอฟังอยู่แถวไหน
เอ่อตอนนี้อยู่สวนหลวงรเก้าครับผม
สวนหลวงรเก้านะแล้วเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นที่บ้านพักแห่งหนึ่งบังกะโลชายทะเลอีกแล้วเหรอ
ครับผม
นะฮะเรื่องเป็นยังไงฮะ
เอ่อตอนนี้สัญญาณดีไหมครับพี่
ดีครับเสียงดังฟังชัดเลย
ครับผม คือก็ขอเล่าเลยนะครับ
ครับ
คือ เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับคือก็พวกผมก็ เกิดเมื่อประมาณประมาณเจ็ดแปดปีที่แล้วนะครับไป
ฮะ
ก็คือ กลุ่มนักศึกษาไปเที่ยวกันคือช่วงปิดเทอมเนี่ยครับ
ฮะ
คือคราวนี้ด้วยความที่พวกผมก็ไปกันก็คือเหมารถตู้กันไปแล้วคราวนี้ไปถึง ตรงหน้าที่พักอะครับเป็นทางเป็นทางถนนรถวิ่งทั่วไปแต่ว่าเหมือนกับว่าที่งานเนี่ยที่ที่บ้านพักอะครับจะมีจัดงานอยู่ครับ
ฮะ
ซึ่งซึ่งรถตู้ก็บอกว่าเออเดี๋ยวให้พวกผมเนี่ย ลงตรงปากทางแล้วกันแล้วให้เดินเข้าไปเพราะว่าไม่อยากจะขับรถผ่านเต็นท์งานนะครับ
อืม
คราวนี้ก็คือผมพวกผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรก็บอกได้ครับพี่แล้วก็ลงแล้วก็บอกคนขับว่าเออเดี๋ยว ก็มารับมารับกันในในที่นัดไว้อะครับ
ฮะ
คราวนี้ก็คือเดินไปไป ผ่านเต็นท์เนี่ยครับ ซึ่งซึ่งตอนนั้นก็คือเดินไปก็ไม่รู้ว่างานอะไรแล้วผมจำไม่ได้ว่าเป็นผมตัวผมเองเนี่ยหรือว่าเพื่อนผม เป็นคนพูดนะครับคือ เราเดินไปเจอตรงนั้นที่เป็นเต็นท์นะครับเป็นงานศพครับพี่
อ๋อ
เป็นงานศพก็คือ ผมจำไม่ได้ว่าเป็นผมพูดเองหรือว่าเพื่อนผมพูดซึ่งปกติผมเนี่ยน่าจะเป็นคนพูดผมว่า สบายแล้วคืนนี้มีข้าวต้มฟรีกินแล้ว
อืม
ครับผมก็ผมก็แล้วก็เพื่อนบอกว่า มึงเอาอีกแล้วนะพูดอย่างนี้ผมก็บอกว่าไม่มีอะไรหรอก คือถ้าสมมติได้กินข้าวต้มฟรีเราก็มาฟังสวดแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้เขาก็ไม่น่าจะมีอะไร
ฮะ
ครับก็คือก็ไม่ได้คิดอะไรก็คือเข้าบ้านพักเก็บของตามปกติทั่วไปครับ แล้วก็ไปนั่งเล่นอะไรกันรอเวลาสักประมาณ บ่ายสองบ่ายสามคราวนี้คือ ด้วยความที่บ้านพักติดทะเลแต่ว่ามันมันไม่ได้บรรยากาศครับก็เลยต้องนั่งรถเพื่อออกไป ที่ที่อ่าวอะครับ
ฮะ
ที่ที่คนนักท่องเที่ยวเขาเที่ยวกัน
ฮะ
คราวนี้เนี่ย ด้วยความที่มันไกลจากที่บ้านพักมากก็เลยต้องต้องหารถออกไปคราวนี้ ไปเจอเป็น รถพ่วงข้างครับพี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างครับ
ฮะ
มีมีน้องเนี่ยเขาขับรถมาก็เลย ถามน้องว่าน้องครับ เนี่ยพี่พี่ขอยืมรถมอเตอร์ไซค์นี้หน่อยได้ไหม
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ให้คือเหมือนกับเป็นเด็กที่อยู่แถวละแวกนั้นนะครับพี่แถวแถวบ้านพักอะครับ
อ่า
ซึ่งซึ่งแถวแถวนั้นน่ะเขาน่าจะแบบทำอาชีพแบบว่า ส่วนหนึ่งน่าจะทำเกี่ยวกับรถรถพวกนี้ครับ
ฮะ
แล้วก็เลยถามน้องเขาว่าได้ไหมน้องบอกว่าได้ครับพี่พี่ขับเป็นหรือเปล่าน้องก็พูดอย่างนี้บอกเดี๋ยวลองหัดดูแล้วกันแล้วเดี๋ยวพี่ให้ค่าค่ายืมเนี่ย สองร้อย
อืม
ครับคราวนี้ก็เลยหาหาคนในกลุ่มเนี่ยใครขับมอเตอร์ไซค์เป็นบ้าง ซึ่งซึ่งผมเนี่ยขับเป็นแต่ว่าผมผมไม่อาสาสมัครขับก็เลยมีมีน้องคนหนึ่งที่ไปด้วยกันเนี่ย ขับแข็งขับเป็นก็เลยลองขับดู น้องคนที่เป็นเจ้าของรถก็บอกว่าอ่ะเดี๋ยวพี่ขับอย่างนี้นะครับลักษณะเป็นอย่างนี้ซึ่งน้องเนี่ยน่าจะประมาณอยู่ประมาณปสามปสี่ครับพี่ตัวเล็ก
อืม
ๆครับก็เลย รุ่นน้องผมเนี่ยก็ขึ้นไปขับแล้วก็ให้พวกผมเนี่ยขึ้นไปนั่งกันไปทั้งหมดประมาณ หกหกเจ็ดคนก็คือก็นั่งกันพอดีพอดีพ่วงข้างพอดีเลยครับแน่นเลยครับ
ฮะ
คราวนี้ด้วย ด้วยความที่ไม่เคยมีใครขับพ่วงข้างเลย ออกตัวครั้งแรกครับพี่เกือบไปชนงานเขาแล้วครับ
อืม
ด้วยพอพอคราวนี้ปุ๊บก็ใจเสียแล้ว ก็เลยรุ่นน้องผมก็เลยบอกไม่เอาดีกว่าพี่ผมไม่ลองดีกว่าผม ผมว่ามันไม่ค่อยดีละ
อืม
เพื่อนผมมีคนหนึ่งขับมาจะเป็นบอกมาเดี๋ยวลองเอง เหมือนเดิมครับพี่จะม้วนเข้าไปที่งานเขาเหมือนเดิมครับ
คือพ่วงข้างมันจะกินซ้ายอ่ะกินข้างพ่วงอ่ะ
ครับผมผมก็ไม่รู้ผมไม่เคยขับผมไม่แน่ใจแต่เพื่อนผมว่ามันมันขับยากแล้วก็หนักหนักกับเพื่อนด้วยก็เลยแบบขับไม่ได้อ่ะ
อ่า อ่า
ก็เลย ก็เลยบอกน้องขับไม่ได้อ่ะบอกน้องที่เป็นเจ้าของรถนะครับ
อ่าอ่า
คราวนี้ก็เลยบอกน้องเดี๋ยวน้องไปส่งพี่แล้วกันเดี๋ยวพี่ให้ ขาไปอ่ะร้อยหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวขากลับน้องมารับแต่เดี๋ยวพี่ให้อีกร้อยหนึ่ง น้องเจ้าของบอกอ๋อได้เลยพี่แล้วพี่จะไปกี่โมงอ่ะ บอกเออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะไป
เดี๋ยวนะเด็กเด็กตัวเล็กๆเนี่ยเหรอ
ใช่ครับพี่ใช่ใช่ครับเด็กประมาณ ตัวเล็กๆปสามปสี่ครับ
อ๋อปสามปสี่โอเค
ครับ ก็เขาบอกว่าได้ครับพี่แล้วพี่จะไปกี่โมงบอกเออเดี๋ยวพี่จะไปแล้วเดี๋ยวไปเตรียมของแป๊บเดียวเดี๋ยวรอตรงนี้เลยปุ๊บผมก็ไปหยิบของไปพวกหยิบกล้องหยิบ อะไรกันมาโทรศัพท์กระเป๋าตังค์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็ล็อกห้องล็อกที่พักเรียบร้อยปุ๊บก็ขึ้นรถ ก็ขับไปก็ไม่มีอะไรครับคือน้องขับง่ายมากเลยผมก็คุยกันว่าโอ้น้องขับง่ายขนาดนี้เลยบอกที่มันก็ไม่ยากนะก็คือคุยกันไปก็ไปถึงที่พักก็เล่นน้ำ คราวนี้ <coughs> ก็เล่นน้ำกันเสร็จปุ๊บคราวนี้ก็คือได้เวลานัดนะครับ น้องคนเนี้ย ไม่มารับพี่
อืม
ผมพวกผมทั้งหมดก็เลยต้องเดินจากอ่าวเนี่ยครับ กลับไปที่บ้านพักซึ่ง ซึ่งผมไม่แน่ใจระยะทางเท่าไหร่แต่ แต่เดินนานมากครับพี่
อืม
เดินประมาณเกือบเกือบชั่วโมงอะครับก็คือเดินเดินกลับไป
อืม
ในขณะในขณะที่ผมเดินเดินกลับกันเนี่ยครับ ระหว่างทางเนี่ย ด้านด้านขวามือของผมนะครับ จะเป็น ผมผมไม่แน่ใจว่าตรงนั้นจะเป็นคล้ายๆบ่อบ่อเลี้ยงปลาหรือเปล่าหรือว่าอะไรนะครับ
ฮะ
แต่ตรงกลางมันจะคือลักษณะเหมือนคล้ายๆบ่อเลี้ยงปลาซึ่งบ้านยายผมเนี่ยเขาเลี้ยงปลาแล้วผมก็จะรู้ว่าเออเนี่ยทำล้อมเนี่ย เวลาวิทน้ำแห้งๆมันจะเป็นอย่างนี้แล้วก็จะมีศาลตั้งอยู่ตรงกลางครับพี่
ฮะ
กลางกลางกลางพื้นที่นั้นเลยครับ แล้วก็ผมผมมองเข้าไปปุ๊บ ผมเห็น ผมเห็นเป็นคนเนี่ย ใส่ชุดไทยยืนอยู่ในศาล
เออเออเออ
แต่แล้วผมก็คิดในใจว่าผมกำลังคิดในใจว่ากำลังจะทักเพื่อนว่าเฮ้ย พวกพวกมึงดูดิใครแม่งแต่งชุดไทยยืนในศาลวะ
อืม
แต่ว่าผมไม่ได้พูดไม่ได้พูดกับเพื่อนเลยนะครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ศาลใหญ่ขนาดไหนแล้วคุณเห็นเป็นเป็น
ศาลใหญ่ขนาดไหน
ใหญ่ขนาดคุณมองเห็นแบบเป็นเป็นคนที่อยู่ในศาลหรือว่าเป็นตุ๊กตาหรือเป็น
อืมถ้าพูดก็คือเหมือนกับหุ่นหุ่นพี่เคยเห็นหุ่นหุ่นหุ่นรองเสื้อไหมพี่
อ่าอ่า
อ่าครับ เหมือนหุ่นรองเสื้อแล้วก็ใส่ชุดไทยแล้วก็มีเหมือนกับหมวกมีอะไรครบเซตนะครับ
เขาไม่ได้อยู่ในศาลใช่ไหมอยู่ข้างๆอย่างนั้นหรือเปล่าหรือว่า
ไม่อยู่ด้านในดูอยู่ด้านในเลยครับ
หมายถึงศาลนี่เป็นศาลใหญ่เหมือนอะไร
ก็คือ อ่ะเดี๋ยวผมบอกตอนหลังละกันว่าเป็นศาลอะไรดีกว่า
ฮ่าฮ่าฮ่า
อ่าครับผมก็คือแล้วผมก็ผมก็คิดในใจว่าผมคิดในใจว่ากำลังจะบอกเพื่อนที่แบบเดินไปพร้อมกันเนี่ยกำลังที่จะเดินกลับกันนะครับว่า เฮ้ยมึงดูดิใครแม่งแต่งชุดไทยยืนในศาลอะไรเงี้ย
อืม
แล้วคิดในอีกอีกใจหนึ่งเลยคิดว่าไม่พูดดีกว่าคงไม่มีใครไปแต่งชุดไทยยืนหรอก
อืม อืม
ก็เดินกลับกันไปคราวนี้ก็คือ ต้องเดินผ่านงานศพนั้นครับพี่
ฮะ
และด้วยความที่มันมันใกล้จะมืดแล้วครับ เพื่อนผมบอกเนี่ยไอโอ มึงเนี่ยไปพูดเนี่ยแล้วเป็นไงต้องเดินผ่านงานแหละเอาไงล่ะคะเนี้ย ผมผมก็เลยบอกไม่มีอะไรหรอกเราก็เดินไปปกติ ซึ่ง ซึ่งพอเดินผ่านงานก็คือก็มีญาติมีอะไรของของเจ้าของก็คือของงานก็คือนั่งฟังสวดกันปกติอะครับ
อืมซึ่งตอนนั้นน่าจะสวดจบแล้วหรือว่ากำลังดำเนินการ
อืมน่าจะดำเนินการครับไม่แน่ใจว่าสวดถึงบทไหนแล้วก็คือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจฟังอะไรก็คือเดินผ่านไป
ฮะฮะ
ก็คือเข้าที่พักกันก็อาบน้ำเตรียมกินอะไรกันเนี่ยครับ สักประมาณผมไม่แน่ใจว่าประมาณกี่กี่โมงนะครับ ก็นั่งนั่งก็คือตามตามภาษาคนไปเที่ยวกันนะครับนักศึกษา ก็คือเล่นด้วยกินด้วยอะไร ด้วยความที่ห้องมันแคบมันแคบมากครับมันไม่ได้มีที่นั่งที่ที่เยอะครับ ก็นั่งกันที่พื้นแล้วก็มีนั่งบนเตียงบ้างผมเนี่ยเป็นคนที่นั่งหันหน้าออกไปหาประตู
อือฮึ
ประตูที่พักนะครับเป็นห้องแบบ เตียงเตียงติดแล้วไม่มีที่เลยพี่ถ้านึกนึกนึกภาพคือว่าเปิดประตูมาเจอที่นอนเลยครับ
ฮะ
อ่าครับ ผมก็นั่งหันหน้าออกไปที่ประตูแต่นั่งในสุดนะครับนั่งในสุดแต่หันหน้าออกไปที่ประตู ก็คือเล่นแบบ สักพักหนึ่งเนี่ยครับ ผมเนี่ย ผมเป็นคนเห็นว่ามีคนอ่ะเปิดประตู เปิดประตูลูกบิดแบบเหมือนบ้านพับอะครับ
ฮะ ฮะ
เปิดประตูปุ๊บ แล้วตาเขากับตาผมเนี่ยกับมองกันเลยแบบปุ๊บผมเลยพูดออกไปเลยว่าในขณะที่มีคนเปิดประตูนะครับ
ฮะ
ผมพูดว่าเฮ้ยใครเปิดประตูวะ
อ่า
แล้วแล้วก็ประตูก็ปิดแต่ไม่มีเสียงเลยนะพี่เงียบแบบเงียบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยพี่แต่ว่า เปิดปิดแบบปุ๊บพอพอมองเห็นผมปุ๊บเขาก็ปิดแล้วผมก็พูดจังหวะมันแบบต่อเนื่องกันพอดีเป๊ะเลยปุ๊บ
อ่า
เพื่อนผมด้วยความที่แบบว่าคิดว่าอากินเหล้ากันอะไรกันดื่มกันอะไรเงี้ยครับ
อืม
เขาก็บอกว่า มึงเมาแล้วใครจะมาเปิดประตูห้องเราอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อ่า อ่า
ก็เลยให้เพื่อนที่อยู่ใกล้ประตูที่สุดนะครับ ไปเช็คประตูว่า ล็อกหรือเปล่า ผลก็คือว่าประตูไม่ได้ล็อกก็เลยคิดว่าเอออาจจะเป็นเจ้าของหรือเปล่ามาดูเราเสียงดังหรือเปล่าผมก็ไม่ได้คิดอะไร
อ่า
คราวนี้ก็เคยล็อกประตูปุ๊บพอล็อกเสร็จ ก็เหมือนเดิมครับทำกิจกรรมกันเหมือนเดิม คราวนี้เพื่อนผมอีกคนนึงนั่งหันหน้าออกประตูเหมือนกันแต่ว่าจะนั่งข้างๆผมเยื้องๆผม คือเพื่อนคนเนี้ยเป็นคนที่ถ้าพูดอะไรเนี่ยเพื่อนในกลุ่มเนี่ยจะเชื่อ
อืม
พูดเหมือนผมเลยครับว่า เฮ้ยใครเปิดประตูวะ
อืม
คราวนี้แหละครับ
ซึ่ง ซึ่งครั้งนี้คุณไม่เห็น
คราวนี้ผมไม่เห็นครับ
อ่าฮะ
แต่เพื่อนที่นั่งข้างๆผมไม่เห็น ซึ่ง ประตูล็อกแล้วครับพี่
เออ
ก็เลยคราวนี้ก็เลย อ่ะเปิดประตูออกไปดูกันเลยเพื่อนผมมีคนดึงหาม บอกใครมันเปิดประตูว่าประตูล็อกแล้วกับว่าไป
อ่า
ด่าด่าเสียเทเสียอะไรไปปุ๊บ ก็เลยอ่ะเปิดประตูไปดูข้างนอก เปิดไปเนี่ยครับพี่มันเงียบมันเงียบ แล้วก็คือด้านด้าน ด้านออกพอประตูไปด้านขวาเนี่ยจะเป็นทะเล เดินไปประมาณสักสิบยี่สิบเก้าเนี่ยถึงทะเลแล้ว
อ่า อ่า
ส่วนด้านซ้ายเนี่ยจะออกมาเป็นติดถนนแล้วก็ เยื้องๆถนนเนี่ยครับจะเป็นบ้านงานแล้วพี่
อืม
พอด้วยความที่เปิดไป ก็เลยบอกว่าเฮ้ยไม่ดีแล้วนอนดีกว่าแล้วก็สวดมนต์ดีกว่า
อืม
ครับ พอสวดมนต์เสร็จอะไรก็เลยกลับมานอนแล้วก็สวดมนต์เสร็จแล้วก็มานั่งคือมันก็นอนกันไม่หลับอะครับพี่
อืม
ก็มาคุยกับเฮ้ย เราไปทำอะไรกันอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับเพื่อนเพื่อนกับคนที่แบบว่าคำหามเนี่ยครับก็บอกว่า ไม่มีอะไรหรอก เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปใส่บาตรอะไรก็ ที่ส่วนกุศลไปคงไม่มีอะไรหรอก
อืม
ครับ ก็ถึงเช้า แต่ว่าก่อนเช้าเนี่ยครับผมมีความรู้สึกว่า มันมันนอนประมาณตีสามตีสี่ประมาณนี้ครับมันนอนไม่ค่อยจะหลับแล้วมันมีความรู้สึกว่าเหมือน
ฮะ
เหมือนมีคนเนี่ยเดินอยู่ข้างหน้า ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าห้องที่พักอะครับ
ฮะ
ก็คือเหมือนกับไฟไฟทางหรืออะไรเงี้ยครับมันส่องมาก็เห็นเป็นเงาคนเดิน
อืม
แต่ว่า ผมก็คิดในใจว่า คือถ้าถ้าทำอะไรไม่ดีไปเนี่ยผมผมขอโทษนะครับอะไรอย่างนี้
อืม
แล้วก็หลับแล้วคราวนี้เพื่อนผมก็ตื่นมาแล้วคือคราวนี้ก็คือท้องเสียกันยกคณะเลยครับพี่ หลังจากที่ผมแบบ ขอโทษขอโพยอะไรเสร็จก็คือท้องเสียกันแล้วก็ คือกำหนดการเนี่ยต้องกลับอีกคืนนึงแต่ว่าคราวนี้มันไม่ได้แล้วก็เลยโทรไปบอก คนขับรถตู้ครับ
ฮะ
ว่าเออมารับได้ไหมก็คือเขาก็มารับไม่ได้แต่ว่าเขาใช้เพื่อนมารับแต่ว่าจะไม่เข้ามารับตรงที่พักครับ ก็คือจะไปรับตรงที่อ่าวเหมือนกับว่าเขามีมีคิวอยู่ที่อ่าวพอดีอะไรเงี้ยครับ
อ่า
คราวนี้ก็คือไปเนี่ย ตอนขากลับก็คือให้ไอ้น้องคนที่ไปส่งเนี่ยครับ ไปส่งต่อไปทะเลตอนแรกนะครับพี่
ฮะน้องพ่วงข้างอ่า
ผม ใช่ครับผมผมก็บอกว่าโหน้อง เอ็งทิ้งพี่ไว้อย่างงี้ตายเลยนะให้เดินกลับผมก็แซวกันไปอะไรอย่างเงี้ยครับ น้องบอกโอ้โอ้ลืมพี่อะไรอย่างงี้ปุ๊บ ก็การจะไปเนี่ย ผมก็เลย <coughs> อยากรู้ว่างานศพเนี่ย เป็นงานศพใครคือในไหนจะกลับแล้วผมก็เลยมองเข้าไปในบ้านงานในขณะที่กลับครับก็คือ
อ่า
คือผมผมก็แปลกใจนิดนึงว่าเออเขาก็ไม่ได้ปิดปิดอะไรเลยนะครับทั้งตอนกลางวันอะไรก็คือเห็นก็คือเป็นเป็น
อ่า
เป็นคุณป้าคนหนึ่งเนี่ยแหละครับ ก็คือมีรูปหน้าศพแล้วก็มีไฟมีอะไรแต่ไม่แน่ใจว่ากี่คืนแล้วนะครับปุ๊บ ก็ขึ้นรถกลับกันก็ไม่ได้สังเกตอะไรไม่ไม่ไม่ได้ติดใจอะไรกันก็คือด้วยความที่ท้องเสียกันด้วยอะไรด้วยก็คือขึ้นไอ้รถไอ้น้องคนนี้ครับให้ไปส่ง คราวนี้พี่จำคือขากลับเนี่ยพี่จำศาลที่ผมบอกได้ไหมครับ
ฮะ
ว่าเหมือนมีคนยืนอยู่ในศาลที่ผมบอกเนี่ย
อ่า
คือศาลนั้นนะครับ ข้างในนั้นไม่มีหุ่นไม่มีอะไรเลยพี่ มีท่อนไม้อยู่ท่อนหนึ่งครับ
อ่า
ผมก็เลยถามน้องว่าน้องไอ้ศาลเนี้ยศาลอะไร น้องบอกอ๋อเนี่ยศาลเจ้าแม่ตะเคียน
อ่า
ก็คนแถวนี้เขาก็กล่าวไหว้อะไรกันแต่ข้างในนั้นไม่มีหุ่นไม่มีรูปปั้นไม่มีอะไรมีแค่ ท่อนไม้กับ กับศาลาศาลนะครับ
อ่า อ่าอ่า
ผมคิดในใจโอ้โห นี่สองเด้งเลยเลยเนี่ยงวดนี้ ผมก็เลยผมก็เลยกับอธิษฐานในใจบอกว่าผมถ้าผมทำอะไรผิดผมก็ขอโทษด้วยนะครับ
อ่า
อะไรเงี้ยครับแล้วก็ ขอให้ กลับกลับบ้านโดยปลอดภัยแล้วกันนะครับไม่ได้คิดจะมาลบหลู่อะไรอะไรเงี้ยครับ
อ่า ฮะ
ก็กลับไปคราวนี้ก็ ไปถึง รถตู้ก็คือนั่งรถกลับไป ก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรแล้วครับคราวนี้ ก็คือกลับบ้านโดยสวัสดิภาพปกติครับก็คือเหมือนกับที่เจอคือก็งงว่า
อืม
ใครใครมาใครมาเปิดประตูดูครับแล้วก็
อืมอืม
ในศาลเนี่ยผมก็ว่าน่าจะเป็นเจ้าแม่ตะเคียนนั่นแหละครับ
อ่าคุณโอผมเตือนคุณอย่างนะ คุณอย่าขอโทษบ่อยนะ
ครับพี่
คุณอยากขอโทษบ่อยนะ การขอโทษบ่อยแสดงว่าคุณทำผิดบ่อย
อ๋อคือคือผมคือคือส่วนตัวผมเหมือนกับเหมือนกับเป็นคนเป็นคนชอบเกรงใจอะครับ
เออแล้วเพราะถ้าฟังคุณเล่ามาคุณ คุณคิดไปก่อนละ คุณ กินข้าวต้มฟรีบ้างใครวะโน่นนั่นนี่อะไรบ้างอย่างเงี้ยนะ
อ๋อครับ
เออนั่นแหละแล้วแล้วคุณคุณ
ใช่แต่คือคือพื้นฐานผมเป็นคนอย่างเงี้ยครับพี่
คุณก็ต้องมาคุณก็ต้องมานึกอยู่ในใจขอโทษขอโทษขอโทษก็เลยบอกว่าคุณอย่าขอโทษบ่อยพอคุณขอโทษบ่อยแสดงว่าคุณคุณเหมือนทำผิดบ่อย
อ๋อครับผม
<laughs> เออโอเคครับคุณโอ
ครับผมคืออ่ะป๋านิดนึงครับคือผมผมเนี่ยคือเรื่องเนี้ยครับคือผมกะกะจะเล่าตั้งแต่แบบ
จ๋า
เมื่อเมื่อเมื่อวันที่เจอเลยครับเจอปุ๊บแล้วก็กลับมากะว่าเพื่อนบอกว่าเฮ้ยโทรมาเล่าเลย
นี่นี่คุณเจอนานแล้วยัง
เจอมาเมื่อประมาณตอนเจ็ดปีที่แล้วอะครับตอนเรียนปีหนึ่งปีสองเลยครับ
โอ้ แล้วคุณก็เก็บเรื่องนี้ไว้เจ็ดปี
ใช่คือคือผมเนี่ยอยากจะเล่ามากจน คือตอนเรียนเนี่ยครับคือช่วงที่เจอเนี่ยคือเป็นช่วงที่แบบเรียนแล้วมันเรียนเยอะแล้วก็เหมือนกับสังสรรค์เยอะ
อืม
เพื่อนบอกโทรมาเล่าเลยแต่แต่ฟังเนี่ยผมฟัง The Shock มามานานมากอะครับ
อืม
ก็คือฟังทุกคืนตอนเรียนกับพวกเพื่อนที่ไปเจอด้วยกันเนี่ยครับเพื่อนบอกโทรมาเล่าเลยโทรมาเล่าเลย
อืมอืมอืม
ตั้งแต่วันวันวันที่เจอครับผมว่าเออเดี๋ยวโทรมาเล่า
อืม
จนมาวันนี้ครับพี่ก็เลยเพิ่งได้มาโทรแล้วก็มีแบบช่วงไปบวชด้วยอะไรด้วยคือไม่ได้โทรมาเล่าสักทีหนึ่งจนวันนี้ครับเหมือนกับ
อ่า อ่า
เหมือนกับผมผมคิดในใจว่าเออผมผมขอเล่าเถอะครับไม่รู้ว่าโดนอะไรโดนใจว่าไม่ได้เล่าสักทีหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
อ่า โอเค
ครับผม
ครับผมขอบคุณครับคุณโอจ๋า
เดี๋ยวครับผมเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวมาเล่ามีเรื่องอื่นอีกครับ
ครับผมดีๆครับครับผมสวัสดีครับ
ครับผม ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ